ครับสวัสดีครับท่านดรและคุณ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
บางสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีโอกาสดีที่ได้รับการต้อนรับดรและคุณบังอยากจะให้ทั้งสองท่านนี่ลองแนะนำที่มาที่ไป ได้มาพบกับหลวงพ่อได้ยังไงดรก่อน
เริ่มต้นจากเพื่อนที่ จากดูไบอะครับ
โอ้จากดูไบแล้วเหรอ
จากดูไบใช่ครับเป็นมะเร็งแล้วก็ บอกว่า หายจากที่นี่ครับ
เพื่อนอยู่ที่ดูไบ
ดูไบใช่ครับ
ออกไปทำมาหากินไปทำธุรกิจที่นั่นใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ครับทานโทษนะฮะดรชื่อจริงแล้วก็ทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
ชื่อณัฐวัฒน์ภัควันฉัตร
ณัฐวัฒน์นะครับปกติอยู่กรุงเทพ
ครับ อยู่ธัญบุรีครับ
ธัญบุรี
คลองเจ็ด
คลองเจ็ดปทุมธานี
ปทุมครับ
โอ้ปทุมธานีแล้วประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว
ผมเปิดโรงเรียนกวดวิชา
อ๋อไม่รู้เรื่องก่อนท่านดรครับดร
ครับ ครับ
แล้วคุณบังล่ะอยู่ที่ไหนนะ
ครับผมอยู่กรุงเทพครับ
อยู่แถวย่านไหน
อยู่บางกะปิครับ
บางกะปิแล้วรู้จักกันหรือยัง
ครับ เป็นรู้จักกันมาก่อนหน้านี้
หลายปีแล้วครับ
เอาเลยปีแล้วอ๋อชวนกันมาเลย
ครับ
ใช่ครับ
ครับก็เจอ
ทราบข่าววันนี้มีทั้งแม่บ้านทั้งอะไรมานี่ส่วนใหญ่มาเป็นเรื่องหยูกยาอะไรบ้างยังไง
ก็ มีเกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับ
อ๋อของผู้หญิงเนาะเลือด
เลือดใช่ครับผม
ครับ
แล้วหลังจากที่เรามีเพื่อนที่โน่นเขาเล่าประสบการณ์ยังไงให้ดรฟังแล้วก็ดรถึงได้เดินทางมาที่นี่
คือเขาบอกว่า ทานยาแล้วหายครับ
จากอาการ
หายเลย จากที่หมอโรงพยาบาลบอกว่าไม่หาย
เป็น
ให้ทำใจ
เพื่อนเป็นอะไรนะ
มะเร็งตับครับ
มะเร็งตับมาท่านผู้ชมฮะ
หาย
<laughs> คือเข้าโครงการรักษาแล้วหรือว่าเป็นระยะ1 2 3
รักษาแล้วครับ
รักษาแล้วนะ
ใช่ครับ แต่ก็หาย
แต่ก็หาย
ใช่ครับ
โอ้แล้วพอดรฟังอย่างนี้แล้วคืออยากจะมาสัมผัสอยากจะมาหาหลวงพ่อเลยเหรอฮะ
ก็พอทราบก็อยากมาเลยครับ
<laughs> หรือคนใกล้ชิดหรือคนข้างเคียงเรามีอาการอะไรยังไงถึงอยากมา
ไม่ครับตัวผมเองเลยครับ
เอาตัวเราเอง
ใช่ครับ
ท่านดรเป็นอะไรมีโรคประจำตัวอะไร
ทั้งหมด7โรคอะครับ
ฮะ <laughs> เป็นผู้รับเหมาอะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ ครับ
7 <laughs> โรคนี่มีอะไรบ้างไหน
มีตับ
ตับ
ไต
ไต
นิ่ว
นิ่ว
เกาต์
เกาต์
เกี่ยวกับเลือดด้วยครับ
เกี่ยวกับเลือด
ใช่ครับ
โอ้
รวมแล้ว7อย่างครับ7 โรค7 โรค
7อย่างนะโอ้7โรคเลย7โรคนะครับเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมดู
ก่อนหน้านั้นมาผิวคล้ำครับผิวดำหน้า
นี่ขาวนะ
ก็เปลี่ยนครับยาเปลี่ยนชีวิต
เยอะโอ้เรื่องจริงนะเนี่ยกี่ปีกินมากี่ปี
<laughs> จริงครับ ไม่ถึงปีครับประมาณ7เดือนได้ 6-7 เดือน 7เดือน
7 เดือนเหรอ อ๋อดรนี่7เดือนนะฮะ
7เดือน
เป็นทั้ง7โรคนะฮะ7เดือนนี่ก็เข้าสู่อาการแบบปกตินะ
ผิวก็เปลี่ยนนะครับผิวเปลี่ยน
ผิวเปลี่ยนเลยนะฮะ
จากไม่มีแรงก็มีแรง
ดรทานอะไรฮะของสมุนไพร
มี คูณธาตุกวนเหลือง
คูณธาตุ กวนเหลือง
หลายตัวเนาะ <laughs> ใช่ครับมีดองเหล้าด้วย
หลายตัวนะ อืมโอ้ใช่ใช่ใช่เจ็ดโรคแล้ววันนี้สุขภาพของดรนี่โอเค
หลายตัวก็7 โรคอะนะครับ ดีทุกอย่างครับ
ดีทุกอย่างเนี่ยต้องยกนิ้วให้นะฮะแล้วคุณบังเป็นอะไร
<laughs>
ผมเป็นหัวใจ
หัวใจยังไงหัวใจโตหัวใจอ่อน
ผม เส้นเลือดหัวใจตีบผมไปทำบายพาสมา2เส้น
ทำใบพัดแล้ว
ครับ
โอ้แล้ว
แล้วความดันมีไขมันเบาหวานมี
อ่าครับ
แล้วก็เป็นโรคหนังแข็ง
ครับแล้วคุณบังนี่ถึงขั้นรักษาทุกอย่างมาแล้ว
ครับ ครับ2 ปีแล้วครับผมก็ดูแล้วเมื่อก่อนนี้ผมผิวหน้าตาผมจะดำ
แล้ว 2ปี ใช่ไหมอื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 มแล้วเราได้ทานยาสมุนไพรอะไรของหลวงพ่อล่ะ
ครับ ผมก็มีคูณธาตุมีกวนเหลือง นวคุณ
อืม
แล้วก็มหาการ
มหาการ
ครับ
ครับโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยเจอนะครับอันนี้ระดับด็อกเตอร์ที่มีโรงเรียนสอนนะครับกวดวิชาแล้วคุณบางทำอะไรอยู่นะ
ครับ ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
ทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ
แล้วมันเป็นโรคที่แบบว่า รักษายากนะเกี่ยวกับหัวใจทางเดิน
ครับ
เส้นเลือดต่างๆแล้วนี่ของด็อกเตอร์นี่ตั้ง7เลยเหมาเป็นผู้รับเหมาด้วย แล้ววันนี้อยากจะบอกอะไรว่าเรื่องของสมุนไพรใบยาทุกคนมาด้อยค่าแม้กระทั่งหมอเองจะห้ามกินนั่นนี่แล้วตัวเองจากประสบการณ์ตัวเองนี่เราเชื่อและศรัทธายังไงถึงกล้ากินน่ะ
คือผมเชื่ออยู่แล้วครับคือสมัยเรียนป.ตรีผมก็เรียนด้านพืชสมุนไพรมาด้วย
อ๋อมีพื้นฐาน
ครับเลยเชื่ออยู่แล้ว
ครับครับแล้วประจวบเหมาะจังหวะที่เพื่อนบอกว่าหาย
ใช่ฮะ
โอ้โหนะฮะแล้วก็ดันด้นมาที่นี่แล้วมาพบหลวงพ่อกี่ครั้งกี่ปีแล้ว
ผมมาสามครั้งแล้วครับที่มาด้วยตัวเองนะครับ3ครั้ง
3 ครั้งแล้วนะครับมาจาก
สี่สี่แล้วสี่
3 4 ครั้ง
ผมมาสี่
4 ครั้งนะครับอยู่ที่ปทุมธานีก็เดินทางมาที่วัดสระแก้วคุณบังนี่มากับดรยังไงฮะมาด้วยกันหรือ
ครับมาด้วยกัน
อ๋อทุกครั้ง
เพราะ ด็อกเตอร์เป็นคนแนะนำผมผมก็เลยตามมา
อ๋อเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เป็นเพื่อนกันมาก่อน
ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับได้บอกต่อก็อยากจะ ให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะได้พูดถึงความเชื่อความศรัทธาเรื่องสมุนไพรที่คนหลายคนอาจจะไม่เชื่อแล้วเหมือนกับเรามาเตรียมมาโกหกอะไรกันเนี่ยอยากให้ท่านดรได้พูดสักครั้งหนึ่งครับเชิญเลยครับ
ครับ จริงๆแล้วสมุนไพร มันมีประโยชน์มากนะครับแต่ว่าเราต้องเลือกทานที่ อย่างถูกต้องอะครับแล้วก็มีที่มาที่ไป
ครับ ครับ
อย่างของหลวงพ่อเนี่ยผมเชื่อแล้วก็ศรัทธา
คือการที่ ด็อกเตอร์มีพื้นฐานเรื่องของศาสตร์และก็การเรียนเรื่องของสมุนไพรมาด้วย
ครับ
แล้วก็เพื่อนนะฮะที่รักษาหายจริงๆแล้วก็วันนี้ถือว่าท่านด็อกเตอร์สรุปกับตัวเองแล้วก็ คนใกล้ชิดต่างๆเหล่านี้นะครับว่าคุณประโยชน์ของสมุนไพรนี่ไม่ควรมองข้ามเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็พื้นฐานการเรียนศาสตร์ของสมุนไพรใบยาเนี่ยมีอะไรที่ชัดเจนที่เราอยากจะบอกพี่น้องเราไหม ตอนที่เราศึกษาเรื่องสมุนไพรเรื่องอะไรเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นได้เรียนได้ศึกษามีความรู้ด้านนี้มีอะไรพอจะบอกกล่าวได้ไหม
ก็
มันมีสารตกค้างไหมมันมีมลพิษมีอะไรอยู่ในตำราเขาไหม
คือถ้าเราทำผ่านกระบวนการที่ถูกต้องอะนะครับ ก็ปลอดภัยอะครับมีความปลอดภัยสูง
อ๋อ ครับอันนี้ท่านดรได้เห็นโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาผลิต
มีไปเรียนรู้ไปอบรมไปดูมา
อ๋อฮะอันนี้ก็คือความเชื่อความศรัทธาสองสิ่งคือประสบการณ์ตัวเอง
ใช่ครับ
และเพื่อนนะที่หายด้วยนะครับอ่ะ คุณบังฮะมีอะไรอยากจะบอกกล่าวเป็นวิทยาทานสำหรับท่านผู้ชมได้ครับ
อ๋อผมก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็ลองมาดูครับสมุนไพรที่นี่ ผมใช้เวลาแค่ประมาณเดือน2 เดือนรู้สึกว่ามันเห็นผลเลยครับ ครับ
โรคหัวใจด้วยเนาะ
ครับหน้าตาผมจะเปลี่ยนผิว
เส้นเลือด
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยนะ
พรรณจะเปลี่ยน
เมื่อก่อนนี่ค้ำไหม
คล้ำครับ
ดำอะครับดำ
ดำ
ดำ ครับ
นะครับวันนี้คุณบังก็ได้ทานยาสมุนไพรของหลวงพ่อเป็นชนิดแบบไหนที่ทาน
เป็น
เป็นต้มเป็นกินเป็นแคปซูล
อ๋อมีทั้งกวนผสมน้ำผึ้ง
ผสมน้ำผึ้ง
ชงน้ำร้อน
ชงน้ำร้อน
แล้วก็เป็นแคปซูล
เป็นแคปซูล
ครับ
ครบครันนะ
ครบกัน
<laughs> ก็ถือว่าวันนี้นะครับทั้งสองท่านเนี่ยได้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เป็นวิทยาทานที่ทุกท่านนะครับว่าอย่าด้อยค่าเรื่องของสมุนไพรใบยาเราเชื่อ เราศรัทธาและสิ่งสำคัญคือที่มาที่ไปของสมุนไพรว่ามาตรฐานกระบวนการเป็นอย่างไรจึงทำให้สองท่านนี้เชื่อโดยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็สามารถที่จะยับยั้งเรื่องของโรคร้ายต่างๆในร่างกายได้ก็ฝากทุกท่านเลยนะครับใครที่ชมรายการอยู่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรใบยาก็สามารถบอกต่อกันได้นะครับว่านี่คือสมุนไพรใบยาประโยชน์สูงประหยัดสุดและเรื่องของสมุนไพรไว้ใจหมอสุพัฒน์ได้นะครับ